ครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องอาร์ตเกษตรผสมผสานนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 3 นาทีแล้วนะครับ เราจะมาดูลูกหอยที่เราปล่อยไปเมื่อตอนเย็น ว่าเขาคลานออกจากตะกร้าหรือยัง เป็นยังไงบ้าง อัตราการรอดเป็นยังไงมั่ง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราสอนวิธีการเลี้ยงหอยขมน้ำใส มารับชมกันเลยครับ ครับ นี่เรามาถึงบ่อที่เราปล่อยเมื่อเย็นแล้วนะครับ ที่เราเอาหอยใส่ตะกร้า เพื่อเลือกตัวตายออก ตัวไหนที่เขาแข็งแรงเขาก็จะคลานออกจากตะกร้า ตัวไหนที่เขาไม่แข็งแรงเขาก็จะอยู่ในตะกร้า แต่ตอนนี้หอยขมที่เราปล่อยเนี่ย เป็นหอยที่เรางมมาจากธรรมชาติ งมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวาน พักไว้1 คืน สรุปว่าไม่มีตัวตายเลยครับ เขาคลานออกจากตะกร้าหมดเลย คือตัวที่แข็งแรงและสมบูรณ์ น้ำก็คือน้ำประปาจากธรรมชาติ น้ำก็คือน้ำประปา ที่เราเปิดออกมาจากน้ำประปาที่มีคลอรีนไม่แรง ไม่ต้องพักน้ำ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ คือเราจะเลือกตัวหอยที่แข็งแรงที่สุด ทำไมเราถึงไม่พักน้ำ คือเราจะเลือกตัวหอยที่แข็งแรงที่สุด เพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ มันจะกลายเป็นหอยที่ปรับสภาพ เราก็ได้เอาอาหารมาหว่านแล้วช่วงตอนเย็น บางตัวนะครับ เขาก็เริ่มจะเข้าหาอาหารแล้ว แต่อาหารที่เราใส่เนี่ย ใส่สักประมาณ 50 เม็ดหรือ 1 หยิบมือ คือ 1 หยิบมือเนี่ย 1 หยิบมือขนาดนี้แล้วเราหว่านให้ทั่วบ่อ หว่านไว้แค่นี้ครับ ตัวไหนที่เขาปรับสภาพได้เขาก็จะกิน ตัวไหนปรับไม่ได้ก็ไม่กิน บางคนถามว่าคุณอาร์ตครับ หอยที่เราเอามาทดลองเลี้ยงเนี่ย เขาไม่กินอาหารเลย ใช่ เขาไม่กินเลยหรอกครับ เดิมทีเขาอยู่ในธรรมชาติ ในธรรมชาติเนี่ยมีอะไร มีหน้าดินที่มีแร่ธาตุ มีแพลงก์ตอน มีใบไม้ที่ย่อยสลาย นั่นคืออาหารของหอย ที่เขาจะหากินทั่วไปหอยพวกเนี้ยคือหอยหาอาหาร เราเอามาปรับเนี่ยให้เขาเป็นหอยรออาหาร คือเขาจะกินอาหารกุ้งนะครับ อาหารกุ้งที่เราให้เขากิน ผมจะบอกก่อนเลยว่าอาหารกุ้งตัวเนี้ยไม่มีขายตามท้องตลาด มันเป็นคำถามที่ว่าใครหลายๆคนโทรมาถามผมว่าคุณอาร์ตครับผมทำตามคุณอาร์ตทุกอย่างเลย หอยไม่รอดเลย หอยไม่รอดเนี่ย ปัจจัยหลักเนี่ย ส่วนมากเนี่ยครับ จะอยู่กับว่าคุณไปซื้อหอยมาจากพ่อค้าแม่ค้า ที่เขาเอามาขายคุณ พอเราถามครับว่าพี่ครับหอยเนี่ย งมมาเมื่อไหร่อ๋องมมาวันนี้เลยนี่คือประเด็นหลักเลย เราไม่รู้ว่าเขางมไว้กี่วันบางคนโทรมาปรึกษาผม ตายหมดเลยครับ รอด 10% ตาย 80-90% เลยครับนี่คือปัญหาหลักแต่ถ้าเรางมมาเองเราพักไว้เราเอามาปล่อย ตัวไหนที่เขาแข็งแรงและสมบูรณ์เขาจะออกแผ่บริเวณพวกนี้หมดเลย ที่เขาสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาก็จะนอนอยู่ในตะกร้าแต่ผมแนะนำว่าส่วนใหญ่เนี่ย ให้ งมเองไม่ให้ไปซื้ออัตราการตายเยอะ เยอะมาก เยอะกว่าอัตรารอด แล้วพอมาถึงเราก็ทดลองหว่านอาหาร ให้เขาดูตัวไหนเขาปรับสภาพหรือเขาเนี่ยเขากิน ก็คือกิน ตัวไหนไม่กินเดี๋ยวเขาก็ต้องกินเพราะหอย หรือมนุษย์มีสัญชาตญาณเดียวกันคือว่า เขาไม่ยอมอดอาหารแน่นอนครับ เหมือนเขามีสัญชาตญาณว่าเขาต้องหาอะไรกินเพื่อการสืบพันธุ์ของเขาต่อไป ถามว่ารอดร้อยไหมผมไม่การันตีว่า 100% อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่ออกจากตะกร้าและอ่อนแอ ตายก็ได้ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่ตอนนี้คือ ประเด็นหลักคือน้ำประปา ที่มีคลอรีนไม่แรงเปิดจากก๊อกน้ำไม่ต้องพักน้ำ เราสามารถ เลี้ยงเขาได้เลยแต่ผมจะบอกว่า ให้เน้น หอยที่งมเองครับ ไม่ใช่หอยที่เราซื้อจากตลาด หอยที่เราซื้อจากท้องตลาดเนี่ย อาจจะเป็นหอยตกค้าง2 คืน 3 คืน 4 คืน เราไม่รู้ส่วนมากเราถามพ่อค้าแม่ค้าถ้าเขามี จรรยาบรรณความซื่อสัตย์อาจจะบอกเราว่า หอยไม่ค่อยดีงมมาตั้งแต่2 วัน 3 วันที่แล้ว แต่ถ้าคนไหนเขานี่เขาก็จะบอกว่า เพิ่งงมมาเลย ส่วนใหญ่คำถามเนี่ยผมเจอเยอะมากเลย พอเวลาผมตอบไปเขาถามว่าคุณอาร์ตรู้ได้ยังไง ผมต้องรู้อยู่แล้วเพราะผมทดลองมาเยอะเจ็บมาเยอะไม่อยากให้ใครไปหมดเงินกับ ของที่จะทำอันเนี้ย ผมทำคลิปเนี้ยอธิบายเพื่อเป็นแนวทางการทำผมไม่สนับสนุนใครให้ทำ เยอะๆมาในเชิงพาณิชย์ผมอยากให้คุณทดลอง จากเล็กๆจากบ่อเล็กๆกะละมังก็ได้ หรือภาชนะที่กักเก็บน้ำก็ได้ ไปทดลองเลี้ยงดูก่อนถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณรักเขา ชอบเขา เราดูแลเอาใจใส่เขาได้ ตอนนี้เราค่อยลงมือทำการจะไล่รุ่นหอยเนี่ยพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติ นะครับ เราเก็บพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติมาให้เขาออกลูก ออกหลานออกเหลนออกโหลน ลูกที่ออกมาชุดแรกก็ยังปรับสภาพไม่ค่อยดี เราต้องรอชุด2ชุด3ชุด4ชุด5เขาถึงจะปรับสภาพได้ ถามว่าเราสมควรที่จะขายเขาเลยไหม เรายังไม่สมควรครับ เก็บลูกพันธุ์หรือพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้ เอาไว้ก่อน ตัวไหนตายเราไม่ต้องซีเรียส มันไม่ได้ 100% แน่นอน ถ้ามันไล่รุ่นพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติออกลูกออกหลานออกเหลนออกโหลน เราไล่ชุดนี้ไปเรื่อยๆ ให้เขากินจากหอย หาอาหารมาเป็นหอยรออาหารที่เราป้อน ผมจะเน้นอีกทีหนึ่งอาหารเนี่ย สั่งจากฟาร์มที่เขาผลิตขึ้นมาไม่มีขายในท้องตลาด นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดอยากได้เบอร์โทร อาหารหอยติดต่อมาทางผมได้ หรือ ถ้าใครอยากได้เบอร์โทรโดยตรงเบอร์อะไรครับ
086-036-2215 ค่ะ
ฟาร์มนี้อยู่ที่เพชรบุรี ชื่อคุณทิพย์ โทรไปสั่งเขาได้เลยครับ อาหารตัวนี้นะครับไม่ได้เลี้ยงได้แค่หอยขม อาหารตัวนี้ใช้เลี้ยงกุ้งฝอย หอยขม ปูนา หอยโข่ง หอยเชอรี่ จัดอันดับใน 5 สายพันธุ์นี้เลี้ยงได้แน่นอนผมการันตีเลยผมเคยทดลองแล้ว หอยเชอรี่ก็กิน หอยโข่งก็กิน หอยขมก็กิน ปูนาก็กิน แต่เราค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์เขา นะครับ คลิปนี้ จะมาบอกเล่าครับเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใด ที่สนใจเลี้ยงหอยขมนะครับ เนี่ยครับ บางตัวเขาก็เริ่ม เข้าหาอาหาร อาหารชุดเนี้ยไม่เหมือน ในชุดที่คุณเอิร์ธ มาถ่าย ชุดนี้จะแตกตัวไว ทำไมถึงแตกตัวไว ทำไมชุดที่แล้วแตกตัวช้า คืออาหารชุดนี้เขาต้องไปเร่งเปลือกกุ้งเขาเป็นฟาร์มกุ้งฝอย เพื่อไปพัฒนา กุ้งที่ลอกคราบ ให้เปลือกแข็งเร็วครับแต่ถามว่ามีผลต่อน้ำเน่าเสียไหม ไม่มีครับถ้าเราใส่ในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเราใส่ปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้น้ำเน่าเสียได้นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป จากต้นกล้ากอย่าฟาร์มสวัสดีครับ